การพิจารณานะคะของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยยื่นคำร้องไว้นะคะถึง 6 พฤติกรรมของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจะโยงสู่ข้อหาว่าล้มล้างการปกครองนะแล้วก็แน่นอนทุกคนคงรู้ข่าวละว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติไม่รับคำร้องนั้นนะคะเนื่องจากว่ามันไกลกว่าเหตุคำว่าไกลเกินกว่าเหตุเนี่ยมันเป็นคำ keyword ในครั้งนี้นะเพราะว่าเป็นการที่แบบว่าโยงไกลไปนิดนึงว่าการกระทำนี้มันจะไปถึงขั้นล้มล้างการปกครองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปเหตุผลในคำเดียวก็คือคำนี้แหละคือคำว่าไกลเกินกว่าเหตุ ก็ เลยความรู้สึกในวันนี้นะคือไม่ชิน <laughs> ไม่ชินค่ะไม่ชินกับความปกติ เรากลายเป็นคนไทยที่ชินกับความไม่ปกติไปแล้วนะคะความไม่ปกติในความหมายสำหรับโบก็คือการที่ มีการตีความกฎหมายขยายความอย่างกว้างขวางจนทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถที่จะตัดสิทธิ์ทางการเมืองนักการเมืองจำนวนมากไปแล้วในเวลาที่ผ่านมานะคะมีการยุบพรรคการเมืองจำนวนมากในเวลาที่ผ่านมาและนั่นก็คือความไม่ปกติในความรู้สึกของเรา แต่เมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเกือบจะชินกับความไม่ปกตินั้นไปแล้วนะคะจนกระทั่งคิดไปว่า เวลามีใครร้องอะไรต่อให้มันจะไร้สาระหรือไกลเกินกว่าเหตุแค่ไหนเนี่ย ยังไงก็รับแหละ แถมรับแล้วยังมีโอกาสที่จะ ตัดสินว่าผิดด้วยนะเพราะนั่นคือความปกติใหม่ในการเมืองไทยไปแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนอะเพราะฉะนั้นความรู้สึกวันนี้ก็คือ ความ รู้สึกไม่ปกติต่อความปกติที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถามว่า ความปกติ <coughs> ในทางกฎหมายที่เกิดขึ้นในวันนี้มันทำให้เรารู้สึกไว้วางใจหรือรู้สึกว่าโอ้ประชาธิปไตยติดปีกไหมหลายคนบอกว่าทักษิณติดปีกไหมอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวโบก็ ไม่คิดอย่างนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่า ถ้าเกิดทุกคนย้อนไปจำได้ในคดีของ คุณพิธาเนี่ย ตอนคุณพิธาถูกตัดสินคดีหุ้นน่ะ มันก็เป็นไปในแนวทางที่ควรเป็นอะนะเราก็ทำให้บางคนก็วางใจไปแล้วว่าโอเคอันนี้มันก็ดูปกติดีนะเดี๋ยวถึงซึ่งตอนนั้นจริงๆบอประเมินว่าจะโดนด้วยซ้ำนะแต่ก็ พออันนั้นรอดเนี่ยกลับมาโดนที่คดีของพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองแล้วคุณพิธาก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากคดีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ สำหรับคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นอะไรที่จะทำให้วางใจได้เลย <laughs> ว่า มันจะติดปีกไหมนะคะ แต่ก็เป็นจังหวะทางการเมืองที่โอเค เขาก็ปล่อยให้ก้าวต่อไปโดยที่ไม่ต้องมีอีกหนึ่งห่วงมาผูกขา แต่ถามว่าวันนี้คุณทักษิณมีห่วงอื่นผูกขาอยู่ไหม ก็คือคุณทักษิณมีคดีม.112 อยู่ด้วยนะ ซึ่งคดีม.112 คดีนั้นน่ะ การที่ศาลรับฟ้องสำหรับโบอ่ะ ก็เป็นความผิดปกติที่กลายเป็นความปกติไปนั่นแหละ เพราะข้อหา 112 เนี่ย คุณจะต้องมีการหมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี องค์รัชทายาท หรือว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่สิ่งที่คุณทักษิณพูดในการให้สัมภาษณ์สื่อ เกาหลีใต้และนำไปสู่การ ฟ้องคดี 112 เนี่ย มันไม่ได้เข้าข่ายเลย มันไม่มีคำที่หมายถึงบุคคลเหล่านั้นเลย แต่มันมีคำที่หมายถึงคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นรับฟ้องไปได้ยังไง ก็ทำไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถามว่า เป็นปกติหรือยังวันนี้ไม่มีอะไรที่เป็นปกติในประเทศนี้นะคะ ตราบใดที่คุณยังมีรัฐธรรมนูญ 60 อยู่ นะ ที่มีการให้อำนาจอันไม่ปกติไว้ มีบทบัญญัติอันไม่ปกติอยู่ในรัฐธรรมนูญ มีการให้อำนาจอันไม่ปกติกับองค์กรอิสระและสว ก็ไม่มีทางที่ทุกอย่างจะเป็นปกติไปได้ นี่ก็เป็น keyword ของโบสำหรับวันนี้นะคะ เป็นความไม่ชินกับความปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นความปกติที่ถาวร